ร่วมตามรอยพ่อโดย ผลิตภัณฑ์ไฮ บริษัทกลางคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถจำกัด หนังสือพิมพ์บ้านเมือง หลังกลับจากส่งภรรยาที่ตลาดก็จะต้องสวมบทบาทเป็นพ่อครัวหาอาหารให้ลูกก่อนไปโรงเรียนแล้วจึงเริ่มเข้าสวนทำงานที่ตนรักต่อไป
เพราะนั้นก็ต้องทำไงทำจนกว่าตัวเราทำไม่ได้คืออะไรก็ช่างอย่างต้นไม้เนี่ยปีนได้ไหมผมจะไม่บอกโอ้ขาไม่ดีขึ้นไม่ได้ผมจะไม่พูด ผมต้องลองขึ้นก่อน หลังจากปลดหนี้ได้ชีวิตของผมก็เหมือนหมายถึงว่าเหมือนกับเราเป็นไทยนะเราไม่ต้องไป เครียดไม่ต้องไปอะไรแล้วก็ทำเดินตามรอยพ่อคิดว่าหลักปรัชญาอย่างหนังสือที่ว่านะปลูกทุกอย่างที่ขายได้แล้วก็จะทำไปเรื่อยๆ ทำไปเรื่อยๆอย่างนี้
การได้ทำตนตามแบบอย่างคำสอนของในหลวงได้เป็นตัวอย่างแก่คนในชุมชนจนเมื่อขึ้นปีใหม่ที่ผ่านมาเขาได้รับรางวัลผู้พิการดีเด่นและได้รับรูปพระบรมฉายาลักษณ์เป็นรางวัลที่มีค่ายิ่งแก่ชีวิตของเขา
ดีใจตื้นตัน คือมันจะเหมือนกระตุ้นให้คนทำดีเรื่อยไปอ่ะพอเราได้มาแล้ว5 ปีหรือ3 ปีมาแล้วมันไม่มีอะไรเลยมันก็ปวดใจนะ ใช่ไหมเพราะอีก3 เดือนมาเลยผมจะต้องมีเพิ่ม
จากครั้งหนึ่งเคยเป็นหนี้สินหันมาปลูกผักพืชไร่กว่า100 ชนิดเลี้ยงปลาเลี้ยงไก่มีกินเหลือขายมีน้ำใจแจกเพื่อนบ้านไม่มีความจนในหมู่คนขยันไม่มีหนี้สินชีวิตเราก็จะมีความสุขหากเรายึดมั่นตามแนวเศรษฐกิจพอเพียง คือสิ่งที่อดีตชาวนาผู้พิการท่านนี้น้อมนำเอามาใช้พลิกฟื้นชีวิตอย่างจริงจังจนครอบครัวของพี่หินจำปาเทศเป็นที่ยอมรับของเพื่อนบ้านและชุมชนครับ
คำสอนของในหลวงของพ่อหลวงเรานี่ดีถ้าคนใช้จริงๆและทำจริงๆคืออย่างในหนังสือที่บอกว่าคือมีสวนผักมีสัตว์เลี้ยงเนี่ยพวกนี้จะไม่ได้ไปไหนจะไม่ได้ออกไปเที่ยวเตะจะไม่ได้ไปกินเหล้าคือมันจะต้องอยู่กับหาอาหารปลาได้สวนไงคือรายจ่ายทางอื่นก็จะไม่มีถ้าตามเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงเนี่ยนะคือก็ได้อยู่อย่างนี้ คือท่านทำนะท่านก็ทำเพื่อลูกนะ คืออยากให้ลูกสบายลูกเหมือนลูกแผ่นดินอะไรเงี้ยเราก็อย่าไปเป็นภาระท่านเป็นภาระไม่ใช่กับท่านโดยตรงแต่ก็เหมือนใช่ไปเป็นภาระสังคมก็เหมือนใช่หรือบุคคลอื่นเราต้องช่วยเหลือตัวเองก่อน ถ้าเราช่วยเหลือเราได้ ก็เหมือนเราช่วยพ่อทางอ้อม
เหนือกล้าวกระหม่อมขอเดชะในวาระนี้คนไทยทั่ว
ขอขอบคุณโรงแรมพิจิตรพลาซ่าที่ให้ทีมงานสยามได้มาตามรอยพ่อถึงเมืองชาละวันจังหวัดพิจิตร
จากชาวนาที่เคยหกล้มกับชีวิตที่ไม่เป็นใจ ผันตัวเองมาเป็นชาวสวนตามคำสอนแล้วก็แบบอย่างที่ในหลวงได้ทรงวางไว้ให้กับลูกๆประชาชนของพระองค์ค่ะความสุขของพี่หิมในวันนี้ก็คือการได้ใช้ชีวิตอยู่ในสวนที่เขารักกับครอบครัวด้วยความพอเพียงนะคะแล้วก็ด้วยหัวใจของนักสู้เมืองพิจิตรแห่งนี้ค่ะถึงแม้ขาข้างหนึ่งจะพิการแต่ขาอีกข้างก็ยังยืนหยัดได้อย่างมั่นคงค่ะและตอนนี้ก็มาถึงช่วงเล่าเรื่องพ่อแล้วนะคะช่วงนี้เราเปิดโอกาสให้คุณผู้ชมทางบ้านได้เขียนบอกเล่าความในใจที่มีต่อคุณพ่อหรือว่าองค์พ่อหลวงมายังรายการของเราค่ะวันนี้จดหมายของเราส่งมาจากคุณรัตนาเอี่ยมศรีค่ะเล่าให้เราฟังว่าดิฉันและครอบครัวยึดพระราชดำรัสของในหลวงท่านในการกินอยู่อย่างพอเพียงไม่ฟุ่มเฟือยรู้จักออมและดิฉันก็สอนลูกให้รู้จักประหยัดเขาไปโรงเรียนจะเหลือเงินมาหยอดกระปุกทุกวันดิฉันรู้สึกภูมิใจมากที่คำสั่งสอนของฉันทำให้ลูกรู้จักคำว่าพอเพียงรู้จักใช้ช่วยเหลือเอื้อเฟื้อต่อผู้อื่นถ้าไม่มีพ่อหลวงท่านให้แนวคิดแก่ปวงชนชาวไทยคนไทยคงไม่มีหลักยึดหลักปฏิบัติขอให้พระองค์ทรงพระเจริญค่ะและจดหมายฉบับนี้นะคะก็รับไปเลยเป็นกิฟต์เซตจากผลิตภัณฑ์ไฮนะคะรวมไปถึงจดหมายอีก4ฉบับจะได้รับของรางวัลจากทางรายการเช่นเดียวกันค่ะถ้าคุณผู้ชมมีเรื่องราวดีๆแบบนี้อย่าเก็บไว้ในใจคนเดียวนะคะถ่ายทอดลงมาในกระดาษแล้วก็ส่งจดหมายมาตามที่อยู่ที่ขึ้นหน้าจอได้เลยค่ะและสุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณผลิตภัณฑ์ไฮบริษัทกลางคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถจำกัดและหนังสือพิมพ์บ้านเมืองนะคะทั้งหมดนี้เป็นผู้สนับสนุนให้คนในสยามเดินตามรอยพ่อเพราะว่าคำพ่อสอนทำได้จริงค่ะวันนี้เวลาของรายการเราหมดลงแล้วนะคะเจอกันใหม่พุธหน้า 4 โมงเย็นลาไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ
คำสอนของในหลวงของพ่อหลวงเรานี่ดีถ้าคนใช้จริงๆและทำจริงๆ คืออย่างในหนังสือที่บอกว่าคือมีสวนผักมีสัตว์เลี้ยงเนี่ยพวกนี้จะไม่ได้ไปไหนจะไม่ได้ออกไปเที่ยวเตะจะไม่ได้ไปกินเหล้าคือมันจะต้องอยู่กับหาอาหารปลาได้สวนไงคือรายจ่ายทางอื่นก็จะไม่มีถ้าตามเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงเนี่ยนะคือก็ได้อยู่อย่างนี้ คือท่านทำนะท่านก็ทำเพื่อลูกนะ คืออยากให้ลูกสบายลูกเหมือนลูกแผ่นดินอะไรเงี้ยเราก็อย่าไปเป็นภาระท่านเป็นภาระไม่ใช่กับท่านโดยตรงแต่ก็เหมือนใช่ไปเป็นภาระสังคมก็เหมือนใช่หรือบุคคลอื่นเราต้องช่วยเหลือตัวเองก่อน ถ้าเราช่วยเหลือเราได้ ก็เหมือนเราช่วยพ่อทางอ้อม
เหนือเกล้ากระหม่อมขอเดชะในวาระนี้